กินอะไรนะ
แอปเปิล
แมทธิว
อือฮึ
วันนี้อยากกินอะไร
ไม่รู้
วันนี้แม่จะทำสปาเกตตี้คาโบนาร่า
โอ้
ชอบไหม
ชอบ
แมทธิวช่วยเอาของออกหน่อยได้ไหม
อือฮึ
Kan du ta upp någonting för mamma?
อือ
โอเค Jeg trenger cheese. Det er det ost.
Jesus.
Riven ost. Ikke steng. Jeg trenger bacon. แม่ต้องการเบคอนครับ อีเมล้างถ้วยอยู่ด้วย จ้ะ
Hvor mange?
Tre pakker. แม่ต้องการ Matkrem ครีมสำหรับอาหารนะจ๊ะพี่น้องแม่ต้องการ พาซิเลีย ผักชีฝรั่ง เอาออกได้ไหม
อืม
ไม่ใช่อันนั้นผักชี
อ๋อ
ไทยพาชิเลียฝรั่งผักชี เห็นไหม
เอ็น อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดู L อ
แม่ต้องการไม่ต้องเอาออกวางไว้ แม่ต้องการพริกไทยดำ แม่ต้องการเกลือแม่ต้องการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ต้องการไข่
อันนี้
Svart pepper, svart
อ๋อ
Svart pepper, salt, egg.
ได้
Egg. Mamma trenger tre egg, yeah.
ได้สอง
อ๋อ
Tre ägg.
Ta en liten skål, sätta på ägg. ไปเอาไข่นะสามฟอง
อันนี้
โยโอเค ไข่ไข่ไข่กะลิกระดาษ หูเรื่องบ่ดอกพี่น้องเอ้ย จะได้กินย้อนบ่มื้อเนี่ย แม่ล้างถ้วยซะแล้ว ไข่ได้ไหม
อืม
ของครบหรือเปล่า ดูว่าแมทธิวได้หรือเปล่าได้ทุกอย่างหรือเปล่า
ได้ชีส
เออบอกทุกคน
ครีมอาหาร
ที่ทำอาหาร
มี พริกไทยดำ
อ่ะ
มีเกลือ
เออ
ไข่สามใบ
อืม
เบคอนสามแพ็ค
อืม
แล้วก็มีพาสลีย์
โอเคขอบคุณแม่ เดี๋ยวจะทำสปาเกตตี้คาโบนาร่า
ครับ
โอเคจ้ะทุกคนวันนี้เราก็จะทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าเนาะพี่น้องก่อนอื่นเราก็มีเครื่องเนาะ สปาเกตตี้ มี matlagning ก็เป็น ครีมสำหรับเฮ็ดอาหารจ้ะ แล้วก็พริกไทยดำมีชีส ที่ขูดแล้วนะจ๊ะขูดสำเร็จ มีกระเทียมสับ พาซิเลียก็คือเป็นผักชีฝรั่งหั่นซอย ไข่ ข่อยไข่แดงเอาเฉพาะไข่แดงนะจ๊ะเอาเฉพาะไข่แดงไม่เอาไข่ขาว ข่อยใส่3ใบเพราะว่าข่อยเฮ็ดจำนวนหลายเนาะจ๊ะ แล้วก็มี ขาดไม่ได้เลยก็คือเบคอนเนาะอันนี้ก็สิเป็นการเฮ็ดสปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วก็สิมีเกลือนิดหน่อยหลังจากนี้เนาะจ๊ะนั่นล่ะโอเค เดี๋ยวเราสิเอาเส้นไปต้มเนาะจ๊ะประมาณ7ถึง10นาทีบ่เกินนี้เนาะจ้ะ อันนี้ใส่น้ำมันกับเกลือไปแล้วเนาะจ้ะ ใส่น้ำมันกับเกลือ นะ ต้มเส้นไปก่อนจ้ะนั่นล่ะ โอเคจ้ะ จากนั้นเอาเบคอนไปทอดให้กรอบเนาะจ้ะ ทอดไปเรื่อยๆจ้ะ ทอดไปเรื่อยๆให้เบคอนกรอบ พอเบคอนใกล้สิกรอบแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮาสิใส่กระเทียมสับลงไปหลังจากนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เบคอนใกล้จะได้แล้วจ้า เดี๋ยวก็สิใส่ กระเทียมลงไป ผัดให้หอม ส่วนสปาเกตตี้ก็ได้แล้วจ้าสปาเกตตี้เดี๋ยวเอาขึ้นละ นี่เอาขึ้นละ โอเค โอเคจ้ะทุกคนหลังจากที่ทอดเบคอนกรอบเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ก็ตาพุทธแฮเล็กจับกระทะให้พี่น้องสวัสดีครับเล็ก
สวัสดีครับทุกคน
ใส่สปาเกตตี้ลงไปจ้า
โอ้ยอย่างนี้อร่อยแล้ว
เหรอ
อือฮึ
ใส่เกลือลงไปนิดนึงจ้ะนิดเดียว
ใส่หมด <laughs> ใส่หมด
เกลือนิดหน่อย ไม่รู้จะเอาไหน <laughs> ชีสจ้ะ จริงๆเบคอนกับสปาเกตตีเพิ่นบ่เข้าเนื้อเข้าน้ำเข้าเนื้ออยู่แล้วจ้ะบ่ต้องอันนี้ก็ได้เด้อ <laughs> หั่นล่ะโอเคใส่ ครีมอาหารลงไปเด้อจ้ะ ตอนนี้ไฟอ่อนอ่อนแห้งแล้วจ้ะทุกคน อ่อนมากแล้วก็ใส่พริกไทยดำ พริกไทยดำตามใจฉัน ใส่หลายแสบหลายใส่น้อยแสบน้อย สูตรข่อยว่าไป <laughs> เฮ้ยพี่น้องจ้ะ อะไรก็ได้ตามใจฉัน อย่าให้ครีมเพิ่นสุกน่ะนะถ้าครีมเพิ่นสุกแล้วเพิ่นสิเป็นไข่แล้วมันสิบ่แซ่บเนาะจ้ะ หลังจากนั้นจะใส่ไข่ลงไป
อือหือ
เป็นหยังจังเอาแต่ไข่แดงเนาะจ้ะเพราะว่าคันว่าเอาไข่ขาวแล้วมันสิเป็นแบบมันสิอันนี้นะจ้ะ มันบ่แม่นนะจ้ะ มันต้องเอาไข่แดงซื่อๆนี่เด้อจ้ะ เพื่อเพิ่มสีสันน่ะนะทุกคน โอ้ น่าอร่อยมากอะ
Min ansikt.
ฮะ
Min ansikt.
ฮะ
Min ansikt.
ดินอันซิก
Na.
น่าอร่อยไม่ใช่นะ เสร็จแล้วนะจ๊ะใส่ชีสลงไปตามใจชอบ
อืมผอ
ฮะ
ผอ
พอ
อืม
อีกแค่พอ
อืม
พอครับอเล็กพูดก่อน
ผอครับ
อเล็กไม่ชอบชีสเท่าไหร่
อืม
แต่แม่ พ่อน้องอ่ะ ชอบ ก็เลยอเล็กต้องตามใจเพราะอเล็กเสียงเดียวแต่น่าสงสาร สงสารอเล็กมากเลยเนาะ
อืม
สงสารไหมให้แม่สงสารเล็กหรือเปล่า นี่จ้าแล้วก็พาซิเลียเนาะจ้ะก็คือใส่ผักชีฝรั่งลงไปเอาออกมานี่ ใส่ผักชีฝรั่งลงไป มันก็สิน่ากินกว่าเดิม โอ้พี่น้อง เลิศป่ะจ๊ะ เฮ็ดหลายก็จังซี่แหละจ้ะเฮ็ดหลายก็จริงๆมันเฮ็ดเทื่อละจานบ่ได้เนาะการเฮ็ดอาหารในครัวเรือนน่ะจ้ะหมายถึงว่าในครอบครัวน่ะจ้ะ ตอนนี้ปิดไฟได้จ้ะปิดไฟเลย เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานทุกคน เคมานี่จ้ะ นี่จานเรา เบลอบล่าเลยอเล็กถือครับ ช่วยแม่ก่อน นี่จ้ะ จัดเลยทุกคน จัดพร้อมเสิร์ฟ จัดพร้อมเสิร์ฟ โอ้ สุดยอดเลยจ้าทุกคน โอ้โหอเล็ก ไม่อร่อยวันนี้จะอร่อยวันไหนเนี่ย เออเอานี่มา เดี๋ยวก่อน โอ้พี่น้องจ้าเห็นบ่เห็นบ่แซ่บบ่โอ้ยอันนี้มันใหม่อันนี้มันบ่แม่นใหม่อันนี้มันห่อนตัวนี้ อันนี้มันห่อนนี่ ปักเพื่อความสวยงาม สปาเกตตีคาโบนาร่าเราก็เสร็จเรียบร้อยใครชอบ เหรอ เบคอนสวยงามบอทุกคน โอเคจ้านั่นแหละก็ขอบคุณสุภุสุขคนที่แวะทักทายกันเนาะหลายคนก็บอกว่า กันรุ่นนะว่าอาหารของอีแม่บ้านมื้อนี้สิเป็นอีหยังเนาะสิเฮ็ดตามว่าซั่นอาหารของแม่บ้านสิเป็นอีหยังเนาะหนุ่มๆถูกใจบ่สิเป็นอาหารฝรั่งหรือสิเป็นอาหารไทย หลายคอมเมนต์ก็อัน <laughs> มีลุ้นในการเฮ็ดอาหารเนาะจ้ะกะขอบคุณสุผู้สุคนที่แวะทักทายขอบคุณผู้ช่วยครับ
ขอบคุณครับ
ให้มาจับกระทะให้เพราะว่าอันเฮาเฮ็ดหลายนะจ๊ะเฮาเฮ็ดหลายบัดทีนี้ก็ มันอันนี้บ่ได้นะจ๊ะมันอันนี้พอเฮาสิโยกโยกเนี่ยค่ะมันก็มื่นจังซี่นะจ๊ะมันต้องมีคนซอยจับเนาะจ๊ะหั่นล่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณอีหลีเลยจ้านั่นล่ะแต่ว่าก็อาจสิบ่ได้กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ะเพราะว่าเดี๋ยว แมทธิวอเล็กก็แยกย้ายกันไปเฮ็ดกิจกรรมแล้วก็กลับมาในเวลาที่บ่ตรงกันจังซี่นะจ๊ะส่วนอีแม่ก็ต้องเฮ็ดไว้เพื่อคนใดสิกินก่อนคนใดสิกินหลังคนใดสิไปก่อนคนใดสิไปหลังจังซี่นะจ๊ะก็คือ ให้อาหารเตรียมพร้อมพร้อมกับที่เพิ่นสิออกไปเฮ็ดกิจกรรมเนาะจ้ะมื้อนี้ก็สวัสดีเด้อทุกผู้ทุกคนสวัสดีจ้า